ครับสำหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับมิจฉาชีพที่พยายามปรับปรุงแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะเจาะลึกไปยังข้อมูลส่วนบุคคลที่มันทันสมัยยิ่งขึ้นในปัจจุบัน และทีนี้บางอย่างก็เรายังไม่สามารถรู้ทันมันได้นะครับ บางครั้งเราก็อาจจะหลงไปกับมิจฉาชีพเหมือนกับพี่เณรท่านว่ามิจฉาชีพอาจจะมีการพูดโน้มน้าว หรืออาจจะมีการเลียนเสียงเนี่ยครับมันก็เป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยรู้ด้วยซ้ำนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นจริงในยุคปัจจุบัน
ความรู้ที่ได้จากการอบรมวันนี้ก็คือ ความรู้ที่กลลวงของมิจฉาชีพครับ อันไหนที่เราไม่รู้เพราะว่ามันเป็นกลลวงที่สามารถทำให้เราหลงเชื่อได้ เพราะว่ามิจฉาชีพนี้จะคุยโน้มน้าวให้เราหลงเชื่อเขาได้ครับ
การได้มาอบรมก็ประโยชน์ก็คือรู้ทันเกี่ยวกับ พวกข่าวต่างๆ ที่เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวกลโกงของมิจฉาชีพนะครับ
ครับได้ประโยชน์ในหลาย ๆ เรื่องเลยครับ เกี่ยวกับภัยทางโลกออนไลน์กับทาง คอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมครับ เป็นส่วนใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับโลกโซเชียลในโทรศัพท์ในวันนี้
ค่ะหนูรู้สึกว่าการอบรมวันนี้นะคะ ให้ความรู้ด้านการไม่เชื่อกลโกง หรือว่าพวก call center หรือว่าสิ่งหลอกลวงต่างๆค่ะทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ แล้วก็ แนะนำวิธีป้องกันก็คือ เวลาเราโดนโกงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีเบอร์โทรหรืออะไรแบบนี้เป็นประโยชน์แก่นักศึกษาแล้วก็คนที่มาอบรมวันนี้มากๆค่ะ
ก็ในวันนี้ดิฉันได้เข้าร่วมสัมมนาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้ว รู้สึกว่าประทับใจมาก แล้วก็ โครงการนี้มีประโยชน์มากแล้วก็สำหรับขณะคนญี่ปุ่นก็ยังไม่รู้ตัวว่า มันจะ มีการวิธีป้องกันจากมิจฉาชีพยังไง
หลังจากที่เรารู้จักในวันนี้เราก็จะสามารถไปปรับปรุงให้เข้ากับ บริบทของเราว่าให้เรารู้ว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันพยายามพัฒนายังไง แล้วทีนี้เราก็จะสามารถนำไปเผยแพร่ต่อให้กับน้องสามเณรที่อยู่ภายในวัด หรือพระอาจารย์ที่บางครั้งก็อาจจะมีหลงกันบ้างนะครับ กับมิจฉาชีพก็จะได้ไปเผยแพร่เล่าสู่กันฟัง นะครับ แล้วก็จะไปเผยแพร่สู่ชุมชน แล้วก็พุทธศาสนิกชนต่อไปครับ
จะนำความรู้นี้ไปเผยแผ่ต่อ ผู้สูงอายุครับที่เข้าถึงสื่อโซเชียลที่ไม่ทันข่าวสารครับ
แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์อย่างแรกก็คือในชุมชนของเรา ชุมชนของเราก็จะมีเยอะนะครับ บ้านวัดโรงเรียน ก็จะนำความรู้นี้ไปเผยแพร่ให้กับผู้นำชุมชน สถานศึกษาแล้วก็ทางวัดด้วยครับผม
สำหรับความรู้ในวันนี้นะครับผมก็จะนำไปใช้ประโยชน์เกี่ยวกับ บอกคุณยายที่เป็นภัยที่แบบว่าส่วนมากเขาจะเจาะจงกับผู้สูงอายุครับ แล้วก็เพื่อนๆหรือน้องที่เพิ่งหัดเล่นโซเชียลใหม่ๆครับ ให้รู้จักภัยนี้ไว้แล้วก็บอกวิธีการป้องกันที่ได้ความรู้จากท่านวิทยากรในวันนี้ครับ
ข้อมูลต่างๆที่เผยแพร่ในโครงการวันนี้แล้ว ก็น่าสนใจมากนะคะ อย่างเช่นธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ท่านก็เอาข้อมูลมาให้ดูสคริปต์ต่างๆเนาะว่าปัญหาเกิดขึ้นยังไง คดี อาจจะอาชญากรรมมันก็อยู่ใกล้ตัวเรา แต่เราจะตั้งสติแล้วป้องกันได้ ก็แล้วมีข้อมูลต่างๆที่ดีมากค่ะ ก็วันนี้มีประโยชน์มากขอให้โครงการแบบนี้ก็จะจัดไปเรื่อยๆโดยที่ไม่หยุดยาวเนาะก็จะไปเรื่อยๆนะคะค่ะขอให้ ประชาชนคนไทยทุกคนก็ป้องกันตัวเองจากมิจฉาชีพหลอกลวง
อย่าเชื่ออย่าแชร์อย่าโอนอย่าเชื่ออย่าแชร์อย่าโอนสื่อสารให้ทุกคนเรียนรู้เท่าทัน อย่ารีบอย่าด่วนหุนหัน อย่าเร่งเร็วพันให้ยับยั้งชั่งใจ ให้คิดถึง fake news ทันใด คิดถึง fake news ทันใด มิจฉาชีพหลอกให้เราตายใจโปรดท่องจำเอาไว้ อย่าเชื่อ อย่าแชร์อย่าโอน อย่าสับสนเสือมิจฉาชีพใด สับสนเสือมิจฉาชีพใดเสือหมอลำเอไอนำไปใส่ถือหอมอย่าเสืออย่าแช่อย่าโอนอีกความไม่ซ้ำสิ่งสั่ง